สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่
ให้มันดินร่วนซุยแสดงว่าเฮาหมักไว้ก่อนแม่นบ่
ศูนย์อบรม ของบ้านหนองแวงควง
เอาใบไม้ใบหยังลงบ่ ครับ
โคกหนองนาโมเดล
เราเอ่อ ปลูกแล้วมันได้เครือใหญ่บ่ครับ
ตอนนี้เป็นคิวของหมู่ที่สอง
ใหญ่แม่นบ่ ได้จักเครือที่สมบูรณ์ที่สุดดีๆ บ่บ่หมายถึงว่าในกอเดียวในกอเดียว ได้งามแต่ที่แรก อ่า อ่านั่นเห็นบ่เอาละบัดนี้ แต่อยากให้มันงามตลอดอยาก
ให้พี่น้องเฮานะครับทราบนะครับก็คือจากทางหน่วยงาน
นี่ท่านผู้ช่วย
พัฒนาชุมชนนะครับหรือหัวหน้านุ่มนะครับเอ่อบอกกันง่ายๆให้เอิ้นกันง่ายๆนะครับหัวหน้านุ่มนะครับ
ผู้ช่วย
เพิ่นก็จะมีให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ โคกหนองนานะครับ บ่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างนะครับ การปลูกพืช เลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงปลานะครับอยู่ในนี้นะครับใน โคกหนองนานี่หมดเลยครับจากทาง
ค่ะบอส ท่านหัวหน้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ใหญ่สมหมายครับ
หัวหน้าโครงการแม่นบ่นี่ก้อย
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ พี่น้องบ้านหนองแว้งพ่วง ใต้แม่นบ่ ครับเขาเรียกว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ หมู่ที่สองตำบลหนองแวงพวงนะครับ ผมลำโพงคงศักดิ์นะครับคณะกรประจำตำบลหนองแวงพวงนะครับเมื่อนี้ก็ แนะนำสำนักงานชุมชนนะครับ มาจัดนะครับ อบรมตำบลโพธิ์ทองครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อพิชยาภา ภูมิสิทธิ์ค่ะอ่ารับผิดชอบตำบลหนองแวงข่วงแล้วก็ตำบลโพธิ์ทองควบคู่กันค่ะ สวัสดีค่ะ สุภัตตาเทพนาค่ะ อยู่บ้านดงขวางค่ะ รับผิดชอบตำบลโพธิ์ทองร่วมกับหนองแวงขวางค่ะ
สวัสดีครับ ผมมนตรีน้อยวิบลครับอยู่บ้านเราเย้ารับผิดชอบตำบลโพธิ์ทองแล้วก็ ควบคู่กับหนองแวงข่วงครับผม
ครับก็เป็นทีมงานผมมื้อนี้ก็ให้มา อ่าฝึกปฏิบัติการเป็นวิทยากรการถ่ายทอดความรู้นะครับ ก็เดี๋ยว ทีมงานก็สิได้รวมอบรมอ่าหลักสูตรกสิกรรมธรรมชาตินะครับ อบรม ห้า วัน สี่ คืนนะครับตั้งแต่อ่าตีสี่ฮอดสามทุ่มทุกมื้อนะครับ อันดับแรกผมก็ให้ทีมงานน่ะฝึกฝึกปฏิบัตินะครับ การถ่ายทอดความรู้ก่อนนะครับ